กูเลยบอกว่ามีคนมายินดีด้วยนะสักพักหนึ่งกูก็เลยแบบเนี่ยคนเนี้ยคันเนี้ยจอดอยู่หน้าสภาแล้วทีนี้แบบเขากวนตีนอ่ะเขาไม่ยอมจอดอ่ะกูเรียกแล้วเขาไม่ยอมจอดกูก็เลยแบบเออไป
ผมว่าไม่น่าใช่เรื่องใหญ่หรอกฮะถ้าไม่ได้ทำร้ายร่างกายกันอ่ะช่างมันเถอะผ่านๆไปบ้างเนาะ
ต้องไปแทงต้องจ้วงแต่ไม่พี่เดี๋ยวผมพาไปเทส
เขารับเปล่าเขาเขาแค่รับหรือเปล่าไม่มีใครขาย
รับรับก็ไม่ได้ครับพี่
อ๋อก็คือราคาตลาดแล้ว
ใช่คือ
เขาลบไปแล้วแต่มีคนถ่ายทัน
ยังไม่ลบเนี่ยเห็นเนี่ยชื่อ
ใช่เหรอเออไฮเปอร์ไฮเปอร์ใช่ใช่ใช่
เจ๊เจ๊เจ๊ลองโทรหาดิแล้วเจ๊ก็ลองนัดรับดู
เขารับมาดิ
ใครเนี่ยใครเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใจนักเลง
ไหนวะคนไหนวะรับเหล็กไหน
ใครอ่ะอันนี้ใครอ่ะ
คนที่ชื่อไฮเปอร์เนลสันรับเหล็กสับ
ฮัลโหลดีครับ
อ๋อแล้วลองโทรไปถามดิแบบว่า
มาติดต่อเรื่องอะไรครับ
ใจนักเลง
มาแสดงความยินดีกับสภาคนใหม่ครับ
เข้ามาดีเข้ามาดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดีใจด้วยนะครับไปแล้วนะครับ
ใครอ่ะว่าแต่ใคร
รับเหล็กเหรอคะ
ที่หลังแยกแต่งตัวแบบนี้มาแล้วครับ
ใช่
ตายฟรี
อยู่ไหนคะ
เอสโคบา
อยู่แลนเขียวครับ
แลนเขียว
บอกเขาด้วยที่หลังแยกแต่งตัวแบบนี้เข้ามาสภาตายฟรี
ครับเจ๊ปะ
อยู่ตรงไหนของแลนเขียวครับ
ตัวด้วย
อยู่
เอาเขาจะไปแล้วอ่ะ
โอเคครับ
เสื้อฟ้า
ครับ
เขียวอ่ะต้องต้องไปแบบชุดธรรมดาต้องไปแบบชุดธรรมดา
เจ๊ต้องไป
แทงเลย
ชุดธรรมดาเจ๊แทงได้ปะ
มันก็แทงได้เจ๊
เจ๊ไม่ได้เข้าเวรนะได้ใช่ไหม
ได้เจ๊ผมก็ถ้าเกิดผมไปด้วยมันก็มีมีสภาไปด้วยคนหนึ่งใช่ครับเจ๊
แน่แน่มีคนมาให้กำลังใจแน่
ใคร
เมื่อกี้ไงผู้ชายอ่ะ
ใครอ่ะ
อ้าวก็เขาบอกว่ายินดีด้วยนะครับกับสภาคนใหม่อ่ะ
ใช่หรอใครอ่ะ
ก็ผู้ชายอ่ะก็คนที่อยู่บนรถสีแดงอ่ะเนี่ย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 
อ๋อใช่หรอเออไม่เห็นอ่ะไม่ได้ยิน
ลองถามเขาดิ
ไหนอ่ะใครอ่ะฮัลโหล
คุณ
ครับพอผม
ใครอะคะ
ทำไมต้องปลอมเสียงด้วยอ่ะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลใครเนี่ย
เขาเขามาบอกว่ายินดีกับ
ขับมาสภาแล้วก็มาแต่งตัวอะไรเนี่ยเหมือนโจร
เดี๋ยวมึงยิงตกรถดิมึงยิงดิ
เอ้ยใครเนี่ย
นั่นแน่
เน่หนีด้วยอ่ะคือเขาหนีอ่ะ
แปลกๆแล้วอย่างงี้แปลกๆแล้วเขาแต่งตัวมาแบบน่ากลัวด้วยนะ
เออเอาเอาล้ม
จะแข่งใช่ไหม
เอาอะไรชมพูจัดไปเฮ้ยเหินเป็นด้วยวะ หยุดเลยครับหยุดเลยครับ เฮ้ย
เย้
ขับหลอกด้วยอ่ะไม่มีขับหลอกด้วยอ่ะ
สุดยอดเลยวะ เฮีย ตายใจไปไหน หรือเปล่าแบบคนที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่
ใช่เหรอ
เออเมื่อกี้มือเหรอเราก็อยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่คือมัวแต่สนใจเรื่องเหล็กไงแบบเออคนรับเหล็กอ่ะก็เลยไม่ได้ก็ไม่เออไม่ได้ยิน
เฮ้แม่ง หงุดหงิดเลยว่ะหยามหน้าเหลือเกินอย่าให้เจอรอบหน้านะ
เออ
กวนตีนใช่ไหม นายจำฉันดูแย่เข้าใจหรือเปล่า อี
นี่ไงผู้เหลี่ยแดง พูชมพู
หรอครับ หรอครับ
สวัสดีครับ
หรอครับได้ยินไหม โหล หรอครับ
ฮัลโหลนี่ใครครับ
โชว์มึงเบิกรถชนคันนี้ดิ
ใครไม่รู้อ่ะคนเนี้ย คุณพาโบเหรอ
โอ้โห วายอ
ใช่ไหม
ครับพี่บโบ
ได้ยินไหมอ่ะ
อ๋อเพิ่งได้ยินครับ
เรื่องอะไรกันนะมีเรื่องอะไรกัน
อ๋อ
เมื่อกี้คุณพาโบได้ขับรถไปที่สภาหรือเปล่าคะ
ยังไม่ได้ไปเลยครับ ว่า
อ๋อ
ไม่แต่คันนี้ไง
ใช่มันมันเป็นคันนี้
มีคนขโมยมีคนขโมยรถ คุณอะขับขับมากวนตีนผมอะแล้วก็มาแบบ สงอสแงะกับออโรร่าด้วย
กวนตีเลยเหรอ
ใช่ครับผมถามว่าจอดหน่อยได้ไหมจอดหน่อยไหมเขาไม่ยอมจอดอะแล้วเขาขับไปเลยอะไม่ยอมคุยด้วย
เขาไม่เขาไม่ได้ยินหรือเปล่า
ผมถามว่าจอดหน่อยได้ไหมจอดหน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยเขาไม่จอดแล้วเขาก็ขับไปเลยอะ
โอ้ยแค่นั้นไม่น่ากวนตีหรอกมั้งเขาอาจจะไม่ได้ยินหรือเปล่าครับ
พยายามขับตามแล้วนะคะก็ไม่จอด มีทั้งรถสภาแล้วก็รถชมพูขับตามเลยใช่ค่ะ
โอ้โห
น่ามีคนขโมยรถคุณไปหรือเปล่าหรือว่าเป็นคุณเองหรือยังไง
อ่าช่วงช่วงกี่โมงครับ
น่าจะไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะคะ
อืม
น่าจะไม่เกินน่าจะ ยี่สิบ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันผมผมเพิ่งเข้ามาเองนะเนี่ย ผมเพิ่งเข้าเมืองมาเลยอ่ะ มีอะไรผมช่วยไหมหรือผมไปจัดการให้ก็ได้
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
เอาไม่เป็นไรครับ
ไม่ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วแต่ว่า
เพราะว่าเห็น
อยากรู้เฉยๆว่าเป็นใคร
เขาเขาพูดอะไรนะชมพูตอนอยู่สภาอะไรนะยินดีด้วยนะครับอะไรสักอย่างใช่ปะ
ยินดีอะไรสักอะไรวะสภาด้วยนะครับ อะไร
เขามีจุดประสงค์อะไรอะเจ๊
คือเจ้ออกจากช่างมาเป็นสภา พี่ศิลาดึงตัว
แต่งตัวลึกลับอะ
มา
ใช่หรอ
แต่งตัวลึกลับอะ
ใช่พี่ศิลาไปดึงตัวจากช่างมาวันนี้ตอนเย็น
อืมอืมอืมครับ
อืมเดี๋ยวผมลองไปถามไหมว่าใครเอารถผมมาก็ได้นะ
ครับ แล้วคุณพาบัวจะไปไหนคะ
ผมขับรถเล่นอยู่ฮะตอนนี้
เขาปลอมตัวมาเพื่อไอ้ไอ้เนี่ยเหรอวะแบบเหมือน
เลขอะไรคะ
กระเป๋าเหรอฮะ
ใช่
เออ
คล้ายๆแบบปิด
เหมือนแบบ
แต่งตัวปิดมิดชิดเหรอ
เออเขาแต่งตัวชุดดำแล้วก็ใส่หมวกกันน็อก
แปดเจ็ดเก้าครับ
เขาเขาปลอมตัวมาแล้วเขาก็แบบมามาไอ้นี่ออโรร่าใช่ปะกูก็แบบหวังดีตอนนั้นออโรร่าเหมือน เหมือนแบบว่า ไม่ได้สนใจอ่ะเขากำลังสนใจเรื่องเหล็กอยู่กูเลยบอกว่ามีคนมายินดีด้วยนะสักพักหนึ่งกูก็เลยแบบเนี่ยคนเนี้ยคันเนี้ยจอดอยู่หน้าสภาแล้วทีนี้แบบเขากวนตีนอ่ะเขาไม่ยอมจอดอ่ะกูเรียกแล้วเขาไม่ยอมจอดกูก็เลยแบบเออไปช่าง
ใช่
ผมว่าไม่น่าใช่เรื่องใหญ่แล้วฮะถ้าไม่ได้ทำร้ายร่างกายกันอ่ะช่างมันเถอะผ่านๆไปบ้างเนาะจะได้ไม่ต้องซีเรียสกัน
ค่ะ
เออ
ค่ะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะแค่แบบ
ชิวๆไป จ้ะ
กลัวแบบเป็นรถคุณพาบัวโดนขโมยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครขโมยเดี๋ยวผมตบกระบาลมันเองแล้วฮะ
โอเคครับครับครับ
ครับ
ผมไม่ได้
เจอกันนะครับ
ซีเรียสอะไรขนาดนั้น
จ้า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 เจอกันนะจ้ามาละ
ครับโอเคครับ
แวนแวนเหม่อปะเนี่ย ชัวร์กูว่า
แวน
เดี๋ยวพี่แวน
ไปหาเหมยบ่อยๆนะ
ลง พี่แวน
โอ้
ครับโทษที
ครับเจอกันครับพี่โบ
ไม่มีอะไรจะคุยกับเขาหรือเปล่า
ครับเนี่ย
เห็นบอกว่าคิดถึงไม่ใช่หรอ
ฮะ
ไปกับเขาไหม
ทำอะไรครับใครคิดถึงใครเจ๊ไปไหนครับไปไหนไปไหนเอ้ยไม่โดนสิ
อ๋อไม่คุณพาบัวเขาขับรถเล่นยังไง แล้วก็ไปจกปูน
อ๋อ
อ๋อจะไปไม่ไปไปกับเขาหรือเปล่าจะไปกับเขาหรือเปล่า
เอ้ยพี่ชมผมว่าคันนี้ต้องควรนั่งสองนะเอาจริง
เออกูว่างั้นเลยว่ะน้องชายกูว่างั้นเลย จริงตรงตรงเลยอะจากใจอะเอาไหม
แต่เขาขับไปแล้ว เขาขับไปแล้วเห็นไหม
พี่น่าขโมยรถเขาอ่ะ
จบเลยอย่างนี้จบเลยอย่างนี้จบเลย
แต่ว่าแขกดูดิคนจกปูนเยอะมากเลยอะชม
Everything you know is in your mind.